นี่ค่ะคุณผู้ชมให้ดูกันยาวๆเลยนะคะเป็นภาพ ปฏิบัติการในการช่วยเหลือผู้คนที่ติดอยู่กลางน้ำป่าต้องหนีเอาชีวิตรอดขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านน้ำไหลแรงค่ะตามรายงานบอกว่าบางจุดนี่น้ำท่วมสูงเมตรครึ่งแล้วก็ท่วมกันอยู่แบบนี้นานสามชั่วโมงนะคะ ดีที่ยังหารถแบ็คโฮมาได้แล้วก็ช่วยลำเลียงขนถ่ายคนที่ติดอยู่ข้างบนเนี่ยค่ะออกมาในจุดที่ปลอดภัยกันทีละคนทีละคนท่ามกลางเสียงลุ้นระทึกนะคะในบรรดาคนที่ติดค้างเนี่ยมีเด็กอยู่ด้วยเดี๋ยวดูนาทีชีวิตนะคะคุณผู้ชมที่ทุกคนพยายามจะเอาชีวิตรอด แล้วก็มีเด็กสองขวบถูกน้ำป่าพัดไปแต่ว่าช่วยเอาไว้ได้ทันค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้นะคะที่บ้านเล่าลิ้วตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวง สาเหตุเพราะว่าฝนตกหนักตลอดทั้งคืนค่ะทำให้น้ำป่าไหลเข้าท่วมทุ่งนาบ้านเรือนนะคะนี่ช่วยไว้ได้ทันนะคะเมื่อสักครู่นี้จะเห็นคนตกลงไปในน้ำ รุ่งเช้าฝ่ายปกครองตำรวจทหารก็ช่วยเหลือเอาไว้ได้อย่างปลอดภัยทั้งหมด ได้รับคำยืนยันจากนายปิยเดชเชิงพิทักษ์กุลนายกอบตแม่สลองในบอกว่าเด็กปลอดภัยแล้วก็ชาวบ้านทุกคนปลอดภัยนะคะ หลังจากที่น้ำป่าไหลเข้ามาอย่างรวดเร็วน้ำป่าเนี่ยมาเร็วไปเร็วคุณธีรเดชก็ไหลลงสู่พื้นที่ต่ำเข้ามาสำรวจความเสียหายกันในหมู่บ้านน้ำแห้งแล้วนะคะเหลือเอาไว้แต่ซากดินโคลนเนี่ยค่ะสรุปรวมมีชาวบ้านเดือดร้อนกว่าหกร้อยคนที่ยังต้องการสิ่งของที่จำเป็นอยู่
ครับ คือนายประจนปรัสกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ระดมกำลังเข้าไปช่วยเหลือ เอาข้าวกล่องไปฮะไปแจกจ่ายให้ก่อน จากนั้นก็สั่งการอบตในพื้นที่ครับสำรวจความเสียหาย แล้วก็ช่วยซ่อมแซมทำความสะอาดบ้านเรือนนะครับ ส่วนทรัพย์สินของทางราชการนะครับอย่างถนนหนทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะดำเนินการแก้ไขซ่อมแซมต่อไปด้วยฮะ ไปดูการพยากรณ์อากาศหน่อยนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็คาดการณ์ว่าระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับภาคเหนือก็จะมีฝนร้อยละสี่สิบ ถึงหกสิบ แล้วก็ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ในพื้นที่ทางภาคเหนือนะครับระวังอันตรายจากฝนตกหนัก แล้วก็ฝนที่ตกสะสมนะฮะซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้ไปจนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะฮะ ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่จริงๆนะครับคือว่าก็มีความเสี่ยงภัยเข้าไปใช้รถแบ็คโฮเข้าไปทั้งๆที่ว่าน้ำป่าเนี่ยไหลหลากรุนแรงเหลือเกินแล้วก็ช่วงจังหวะที่คุณวิสาเอาภาพให้ดูเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ว่าเขาใช้เชือกใช้สลิงเนี่ยฮะแล้วเกือบที่ว่าจะหลุดออกไปตามความแรงของน้ำป่านะแต่ว่าด้วยปฏิกิริยาของเจ้าหน้าที่เนี่ยเร็วฮะ คว้าได้ทันนะครับ ดูฮะก็เป็นการดัดแปลงทุกวิถีทางครับเพื่อที่จะทำให้ประชาชนนั้นปลอดภัยให้ได้นี่นะครับ
ค่ะก็เข้าช่วยเหลือกันตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการสำรวจความเสียหายแล้วก็ต้องไปดูเพราะว่าจริงๆในพื้นที่มีคำเตือนมาอยู่แล้วนะคะว่า
ครับ เออ
ในพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือมีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักฝนตกสะสมจนทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้แต่ขึ้นชื่อว่าน้ำป่า
ครับ
มาเร็วหนีกันไม่ทันแล้วมาตอนกลางคืนด้วย
ครับ เออสีน้ำตาลสีแดงนี่เห็นชัดเจนเลยนะฮะเอาจากเรื่องของภัยพิบัตินะครับที่เรานำมารายงานก่อนนะฮะมา